เอาพี่น้องมื้อนี้บ่าวแนวก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อตอนแรกบ่าวแนวว่าจะบ่มาพูดคุยนะครับตอนแรกผมว่าจะไม่มาพูดคุยนะครับแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นถือว่าหนักหนาสากรรจ์มากๆครับหนักหนาในรอบประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับผมเหตุก็เกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศ myanmar นะครับนะโอ้โหอาการหนักหนาสาหัสมากๆครับสิ่งที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอนะครับนะส่วนตัวผมเองก็เหมือนกันครับสิ่งที่ไม่เคยได้สัมผัสก็ได้สัมผัสเหตุเกิดอยู่ที่ myanmar แต่ว่ากระทบกระทั่งทางฝั่งไทยด้วยนะครับนะผมก็อยู่ช่วงที่เหตุเกิดเป็นเวลาประมาณสักบ่ายโมงสี่สิบนาทีถึงห้าสิบนาทีนะครับนะเหตุเกิดผมก็นึกว่าตัวเองเหมือนจะวูบหรือว่าตัวเองเหมือนจะเป็นลมนะครับนะเหตุเกิดก็ประมาณนี้ครับแต่ว่ายังไม่หนักหนาเท่าที่ myanmar นะครับ myanmar โอ้โห myanmar โดนหนักหนาสาหัสมากๆครับผมวิตนเด็กๆลูกเด็กเล็กแดงนะครับนะโอ้โหน่าสงสารมากๆครับติดตามแม่เพราะว่าเกิดแผ่นดินไหวใช่ไหมล่ะบ้านเรือนก็ถล่มทลายลงมานะครับก็ทำให้เด็กๆติดอยู่ตามซอกหลืบนะครับของไอ้ของใต้ถุนบ้านหรือว่าของไอ้ของอิฐตามช่องอิฐเนาะก็ถือว่ายังดีนะครับนั่นยังรอดชีวิตนะครับนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องฝั่ง myanmar ก็แล้วกันนะครับนะเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับนะเป็นครั้งแรกและก็ถือว่าเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่มากๆทำให้หลายๆภาคส่วนนะครับหลายๆของจังหวัดหรือว่าตัวเมืองของฝั่ง myanmar นี่เสียหายเกือบหลายๆจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหมันไม่น่าที่จะเกิดขึ้นนะครับถึงว่าจะมีการเตือนกันก็จริงครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นนี่มันร้ายแรงมากๆนะครับนะเป็นรอยร้าวของแผ่นดินนะครับรอยร้าวของดินเนี่ยน่าจะลึกลงไปประมาณสักสามสิบ สามสิบเมตรหรือว่ายี่สิบเมตรเลยก็ว่าได้นะครับนะตามท้องถนนของฝั่ง myanmar นะครับนะโอ้ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับนะเหตุการณ์ครั้งนี้ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นผมก็สัมผัสด้วยตัวเองนะพังมันอาจจะเกิดอยู่ที่ฝั่ง myanmar ก็จริงแต่ว่ากระทบมาถึงฝั่งไทยนะครับนะฝั่งไทยก็เกิดเหตุตึกถล่มนะครับตอนนี้กำลังช่วยเหลือกันหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับนะช่วยเหลือกันเพื่อจะดึงเอา ผู้ที่รอดชีวิตออกมาจากไอ้ที่ว่าตึกถล่มนะครับนะอยู่ฝั่งเมียนมาก็เหมือนกันครับหลายๆภาคส่วนนะครับหลายๆประเทศก็เข้ายื่นมือไปช่วยนะครับอย่างเช่นประเทศลาวก็มีส่งกำลังทหารนะครับนะก็ลงพื้นที่ลงไปช่วยเมียนมาเหมือนกันนะครับนะโอ้โหไม่ว่าจะฝั่งไทยก็ดีนะครับฝั่งไทยก็ส่ง ทั้งที่ว่าที่ตัวเองก็ยัง ยังต้องช่วยเหลือคนที่ติด ไอ้ในไอ้ที่ว่าตึกถล่มนะแต่ว่าเขาก็ยังได้ช่วยเหลือได้แบ่งกำลังคนนะครับไปช่วยเมียนมาอีกครับถือว่าเป็นสุดยอดมากๆผมประทับใจมากๆนะหลายๆประเทศนะครับเป็นที่เป็นพันธมิตรกันนะครับนะ ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีมากๆนะครับนะโอ้โหเรื่องนี้ผมว่าจะไม่มาพูดแล้วนะครับนะแต่ว่าก็อดไม่ได้อดดีใจไม่ได้นะครับนะที่ว่าหลายๆประเทศสามัคคีกันนะครับ มันก็เป็นภาพที่ดีนะเป็นผมมองว่ามันเป็นภาพที่ดีและมันก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับนะในเมื่อประเทศไทยฝั่งประเทศเวียดนามนะครับนะถือประ ประทบ ประทบ กระทบหนักมากๆนะครับนะเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนาะก็ทำให้บ้านเมืองของบ้านบ้านเรือนของประชาชนเนี่ย โอ้โหพังพินาศเลยนะครับพังจนไม่รู้จะพูดยังไงครับพังแบบ พูดง่ายเมืองทั้งเมืองอ่ะถล่มทั้งเมืองเลยอ่ะแล้วเด็กๆสงสารแต่เด็กๆนะครับเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับที่ว่าติดตามช่องหลืบหรือว่าติดตามใต้ถุนของบ้านนะครับที่ว่ามันถล่มมาเนาะถล่มก็ก็ถือว่ายังดีนะครับนะตอนนี้ก็มีทีมช่วยเหลือหลายทีมนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับก็ได้ค้นเจอก็หลายเยอะพอสมควรนะครับได้ค้นเจอมาก็เยอะพอสมควรนะครับนะขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับนะเหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่คาดคิดที่จะเกิดแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงถึงขนาดนี้นะครับนะผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะ ที่อายุยี่สิบแปดปีนะครับผมไม่เคยคิดว่าจะได้ สัมผัส อะไรอย่างนี้นะครับนะผมไม่คิดว่าจะได้รู้สึกอะไรแบบนี้นะครับนะแผ่นดินถล่มหรือว่าแผ่นดินไหวเนี่ย มันรู้สึกคล้ายๆเหมือนเราเหมือนคนไม่หมดแรงหรือว่าคล้ายๆเหมือนคน เหมือนคนแบบ กำลังจะวูบเหมือนคนกำลังจะเป็นลมลักษณะประมาณนั้นเลย อันนี้แค่เศษเสี้ยวนะครับอันนี้เศษเสี้ยวถ้าไปเปรียบเทียบกับพังเวียนมามันจะเป็นยังไงครับมันจะรู้สึกยังไงเราจะเป็นลักษณะแบบไหนครับดูคิดดูครับผมแค่เราโดนแค่เศษเสี้ยวอ่ะเรายังรู้สึกเหมือนจะวูบรู้สึกยังแบบอืมยังไงอะครับ แล้วไปดูเขาเดี๋ยวครับไปดูฝั่งเมียนมาโอ้โห โดนขนาดนั้นครับผมไม่อยากจะคิดสภาพเลยว่าจะเป็นยังไง เด็กๆเด็กๆน้องๆหนูๆคนแก่คนเฒ่าคนแก่เขาจะเป็นยังไงครับเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วกว่าทีมช่วยเหลือจะเข้าไปช่วยได้ทัน กว่าหลายๆประเทศจะส่งทีมช่วยเหลือเข้าไปช่วยแล้วช่วงระหว่างนั้นล่ะครับ จะเป็นยังไง จะมีน้ำกินไหมจะมีข้าวกินหรือเปล่าครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ น่าจะจารึกในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับเรื่องพวกนี้นะครับนะที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ และเป็นเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะจดจำ ไปทั้ง จดจำไปตลอดครับ เรื่องราวเหล่านี้นะที่มันเกิดขึ้น เพราะหลายๆคนผมเชื่อหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้สัมผัสมันแต่วันนี้เราได้สัมผัสแต่เรามานึกถึงประเทศเพื่อนบ้านเราครับอย่างเช่นเมียนมาเนาะ แล้วเขาจะเป็นยังไงขนาดเราแค่โดนแค่เศษเสี้ยวอ่ะเรายังถึงขนาดนี้อ่ะแล้วเขาโดนหนักๆอย่างนั้นนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณหลายๆภาคส่วนนะครับที่เข้าไปช่วยนะครับขอบคุณมากๆครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับฝั่งพี่น้องเมียนมานะครับสู้ๆต่อไปนะครับนะเหตุการณ์ครั้งนี้ผมเชื่อว่าครับ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นครับ เพราะว่ามีหลายๆภาคส่วนนะครับนะที่เข้าไปช่วย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะ ที่เข้าไปช่วยกันเนาะ ถึงแม้ว่าผมไม่ได้ไปช่วย แน่นอนครับผมอาจจะไม่มีโอกาสอย่างนั้นเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีอะไรครับ ที่ผมออกมาพูดเนี่ยก็เพื่ออยากจะขยายความหรือว่าอยากจะส่ง อยากจะให้คนคนหลายๆคนได้แชร์ออกไปเพื่อจะได้เห็นแล้วก็พากันหลั่งไหลไปช่วยนะครับนะ เจตนาของผมก็มีแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่น อะไรใดทั้งสิ้นนะครับที่ผมออกมาพูดก็คือผมผมเห็นแล้วผมมันมันเศร้าใจหรือมันหดหู่ใจนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นถ้ามันเป็นฝั่งเราล่ะ อย่างเช่นถ้ามันเป็นประเทศของผมล่ะผมจะทำยังไง พ่อแม่ผมจะเป็นยังไง เห็นไหมครับความรู้สึก ส่วนตัวของผมเองนะแต่อันนี้มันเกิดที่ฝั่งประเทศเมียนมาแล้วเขาจะรู้สึกยังไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ นี่แหละก็อย่างที่บอกแล้วครับคนเรา ก็ ช่วยกันครับดีที่สุดช่วยกัน เป็นกำลังใจให้กันนะครับนะสู้ๆต่อไปนะครับนะคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับนะเขาแค่เห็นแล้วมันสลดใจผมตอนแรกผมว่าจะไม่ออกมาพูดนะครับนะแต่ว่าก็อดอดไม่ได้นะวันนี้ผมก็เลยขอออกมาพูดและขอส่งกำลังใจไปฝั่งเมียนมานะครับสู้ๆกันต่อไปนะครับผมคลิปนี้ อี พี นี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปคำไหนที่ผมพูดไปแล้ว มันไม่เหมาะไม่ควรนะครับมันไม่เหมาะสมผมก็ขอโทษขออภัยในหน้าที่นี้ก็แล้วกันนะครับนะผมไม่ได้ตั้งใจมีเจตนา ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะผมพูดก็แค่อยากจะมาแสดงความเสียใจด้วยจริงๆในสิ่งที่มันเกิดหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นถือว่ามันยิ่งใหญ่มากๆนะครับนะมันเกิดขึ้นโดยที่แบบ ไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดนะครับนะคลิปนี้ อี พี นี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ผมก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับผมพี่น้องเอ้ย สู้ๆครับผม